ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ມາຢູ່ກັບເຮົາສອງຄົນອີກແລ້ວເນາະ ກັບຊ່ອງລູກສາວຫຼ້າ Channel ມື້ນີ້ເຮົາກັບສາວອິນມາກິນໝາກຕ້ອງເນາະທຸກຄົນ.
ກ່ອນລົງດຳນາແລງ.
ກ່ອນລົງດຳນາແລງໄດ້ມື້ນີ້ ກິນໝາກຕ້ອງແຄມອັນ
ແຄມທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ
ແຄມທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ.
ຂ້າງທີ່ນີ້ກະຕາກ້າ ຂ້າງທີ່ນີ້ກະຕາກ້າເນາະ ບັນຍາກາດດີດີ
ເຢັນສະບາຍ. ໝາກຕ້ອງກະໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ ວ່າຊິຕຳເລີຍທຸກຄົນ ຫາກ
ບໍ່ມີຜັກ
ບໍ່ມີຜັກຂະແຍງ ກໍເລີຍອັນເອົາມາຈ້ຳແຈ່ວກິນເນາະ.
ມາເດີ ມາເດີ ກິນສົ້ມ
ກິນສົ້ມກ່ອນລົງດຳນາ. ເນື້ອດຳໆ.
ຊ່ວງຕອນນອນ.
ຖ້າຕຳຄືຈະ
ຄັນມີຜັກແຍງຕຳແຊບເນາະ.
ຜັກຂະແຍງກັບກະປູ ວ່າໃຊ່ກະ
ກັບໄຂ່ກະປູນາ. ຫວານ.
ເລີ່ມຈ້ະ ນາຍຍັງ
ນາຍໃຫຍ່.
ພໍກິນບໍ່? ເດີ
ໝາກຕ້ອງ. ແດດແຮງໆ.
ຖ້າຢາກຈະມີລົມເນາະ ລົມແບບວ່າກໍ
ບໍ່ໄດ້ ເຮັດບໍ່ໄດ້ເລີຍ ມັນຮ້ອນ.
ກໍໃສ່ກັນໄປແລ້ວ.
ບໍ່ແມ່ນ ແຕ່ຕອນໄປແລ້ວແຊບ.
ຄັບ. ເອົາໄປກິນໝາກແງວເລີຍ.
กินลงไปท้องไว้ห้อง
โอ้โอ้ ออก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 ท้องห้อง
ตื่นสมบ่ เห็น
อย่างมาโลด เจ้าก็บ้าหน่อยไหม บ่ทิ้ง ตำบักหุ่งทุกคน
แม่ไปแล้วตำบักหุ่งมาให้
ตำบักหุ่ง ตำกระถิน
บ่หาหมากกระถินบ่
บ่หายดอก
กระถินเฮากะมาเป็นอันนี้โลด
เป็นง่าโลด
สบายสบายอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา
กินทำ เจ้าบ่กินนะ ตำบักหุ่งนี่ แม่ลูกสาวหล้าตำให้กิน หมากอ่อนนะ เล็บมือดำเลยเด้อทุกคนเอ้ย ดำไฮ่ดำนา
แซ่บนะแม่ค่ะ ไผ
ผูกแขนสาวทองลาวแต่กำเด้
ได้แล้วน่ะ ลืมไปได้
ผู้ชาย
ก็กระเพาะเนื้อจ้า
บอก ไก่เราหลายๆ เนาะ
อยู่นำกันนะ อยู่นำกันนะ กินข้าว
กูปี้เจ้าเห็ดนะจักมือแล้ว
เฮ้ย ไปซูนมันอยู่
เอาเกี่ยวมาหลุดนะ ปลูกฉันเลยสะ
ตำบักหุ่งก็แซ่บ แจ่วหมากต้องก็แซ่บ แซ่บเลยทุกคน
แซ่บแซ่บแซ่บก่อนลงดำนาแรงเนาะ
ก่อนลงดำนาแลงเนาะ อันลูกสลากับสาวอินก็ขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ถ้าหมู่เพื่อนคนใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ ขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิปของพวกเราแต่ต้นจนจบเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
สบายดี พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย